นี่ก็คือรูปแบบคร่าวๆของรถนายนะ
Toyota Camry 2.4 Hybrid
มันจะเหมือนแบบนี้ตอนที่เสร็จแล้ว
ปี 2010 ไมล์ 140,000 กว่ากิโล รถมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปสุด ราคาสุดคุ้มค่ารถแห่งปีครับ 269,000 บาท รถจอดอยู่รามอินทราใครสนใจจองผ่านร้าน 3,000 บาท นัดหมายรับรถได้เลย รถสวยๆ แบบนี้ประหยัดด้วยนะครับผมแบตทำงานดีเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์นะครับ รถสวยๆ ราคาล้านกว่าวันนี้เหลือ 269,000 บาท ใครสนใจโทรมาเลยนะครับ 0885845375 รถสวยตรงปก เอกสารครบสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมายที่นี่ที่เดียวนะครับ รถสวยๆ คัดสรรมาให้แล้ว ใครสนใจมาดูได้เลยนะครับผมไม่ผิดหวังนะ รถออกห้างมือเดียวป้ายแดง โอ้โห สวยๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆ แคมรี่นะ โอ้โห 269,000 บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยด่วนๆ อย่ารอช้าโทรมานะ